ดวงประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคำว่าจักรพรรดิคนที่จะยิ่งใหญ่สมบูรณ์ก้าวหน้ามั่นคงผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคจนกระทั่งได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีที่สมบูรณ์พร้อมรวมทั้งดวงของ Wheel of Fortune ขุมทรัพย์มหาสมบัติที่เปิดกว้างขึ้นมาให้พี่น้องได้รับความสมหวังในเรื่องของการเงินโชคลาภโอกาสต่างๆที่กำลังจะหมุนเข้ามาด้วยนะครับซึ่งจะเป็นดวงของคนที่เกิดในวันใดบ้างพี่น้องเข้ามาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอความกรุณาโปรดใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์พี่น้องชาววันอาทิตย์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับในช่วงวันนี้นะครับเป็นโอกาสดีในการที่ท่านจะได้ก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆไปสู่ความสำเร็จสู่ความมั่นคงได้นะครับโอกาสของการงานของท่านเริ่มเติบโตและมั่นคงขึ้นมามากๆด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากทาโรต์ใบที่หนึ่งเป็น แปด ถ้วยนะครับแปดถ้วยคือการก้าวพ้นจากปัญหาเรื่องที่ไม่ค่อยดีเรื่องที่มันยุ่งยุ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับมีโอกาสที่จะก้าวพ้นจากจุดนั้นไปได้คนที่มีปัญหาเรื่องของการงานวันนี้เริ่มต้นใหม่สดใสขึ้นนะครับมีงานใหม่ๆเข้ามามีบรรยากาศใหม่ๆบางคนอยากจะเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงโอกาสต่างๆก็มีแนวโน้มที่จะได้รับความสมหวังด้วยนะครับเส้นทางของการเงินก็จะมีเงินเข้ามาในช่วงนี้นะครับรายได้เริ่มดีขึ้นหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของความรักก็จะปรับเปลี่ยนแนวทางที่ดีขึ้นแก้ไขปัญหาได้นะครับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังโอกาสของคนที่ มีสุขภาพไม่ค่อยดีมีแนวโน้มที่จะได้รับการดูแลรักษาให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงได้นะครับอันนี้เป็นโอกาสเป็นจังหวะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับต่อมาเรามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นเลเวอร์นะครับความรักความเข้าใจซึ่งกันและกันวันนี้เป็นบรรยากาศที่ดีเกี่ยวกับความรู้สึกที่ดีขึ้นพี่น้องชาววันอาทิตย์จะมีบรรยากาศที่ดีๆไปพบปะกับผู้คนไปเจรจาไปตกลงไปค้าไปขายไปทำอะไรต่างๆก็จะได้รับการต้อนรับอยู่ในมุมมองที่ดีๆด้วยนะครับจะประสบผลสำเร็จนะครับเส้นทางของความรักก็จะสวยงามมากๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสิบไม้เท้างานประจำก้าวหน้ามั่นคงขึ้นอาจจะมีตำแหน่งดีขึ้นกว่าเดิมได้รับผิดชอบงานที่มีความสำคัญสำคัญเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่ามีงานส่วนตัวทำก็จะมีความก้าวหน้ามีโอกาสของการงานที่สำคัญสำคัญเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการตกลงการรับผิดชอบงานใหญ่ๆขึ้นมาที่มีความมั่นคงต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นเจ็ด ถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยคือความคิดจินตนาการความใฝ่ฝันนะครับวันนี้มีโอกาสที่ท่านจะได้สานต่อความคิดของท่านให้เป็นความจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องอะไรใหม่ๆที่มีแนวโน้มที่จะจากความฝันกลายเป็นความจริงได้นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของคนที่กำลังจะก้าวพ้นจากปัญหาเรื่องที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงไปสู่เรื่องที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่การงานการเงินความรักหรือว่าเรื่องอุปสรรคทั้งหลายนะครับมีโอกาสที่จะได้รับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปแล้วดีขึ้นนะครับความรักวันนี้สดใสสวยงามมากๆการงานก็จะดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้มีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีดีมากการงานการเงินด้วยความรักนะครับจุดสมบูรณ์มากๆเลยนะครับแต่ว่า มีจุดที่ควรระวัง อยู่เหมือนกันนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งกันนะครับเป็นสตาร์นะครับสตาร์คือการเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้เริ่มต้นเข้ามาสดใสนะครับชีวิตของท่านก็จะค่อยๆมีพละกำลังมีความหมายมี สิ่งใหม่ๆหมุนเข้ามาบรรยากาศต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานประจำทำงานส่วนตัวเริ่มดีขึ้นนะครับการติดต่อการค้าขายจะทำธุรกิจต่างๆวันนี้ก็ดูจะเป็นใจให้เราได้รับสิ่งต่างๆที่ดูด้วยนะครับมีโอกาสดีๆในการที่จะได้หมุนเข้ามาของเงินของงานของเงินและรวมทั้งเรื่องของความรักด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นราชาเหรียญอ่ะเงินมานะครับใครที่รอคอยการเงินอยู่วันนี้การเงินเริ่มดีขึ้นมีรายรับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับจะมีกำไรจากการค้าขายวันนี้การเจรจาเรื่องของธุรกิจการเงินจะประสบผลสำเร็จนะครับอ่ะทำวันนี้ทำงานทำเงินหารายได้ได้ดีเยี่ยมมากๆด้วยนะครับอ่ะมีเงินไหลเข้ามาจำนวนมากมายนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสิบดาบนี่เป็นเรื่องที่ต้องระวังสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้อย่างไรก็ตามนะครับจะทำอะไรแม้ว่าดวงจะดีการงานดีการเงินดีเยี่ยมความรักสดใสสวยงามนะครับแต่ก็ต้องย้อนกลับมาดูเรื่องของสุขภาพด้วยระมัดระวังป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับคือไม่เจ็บไม่ไข้ก็จะเป็นลาภอันประเสริฐเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับประการต่อมาเรามาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น The World นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับโอกาสบรรยากาศสิ่งดีๆกำลังจะหมุนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของความรักนะครับสดใสสวยงามสุดยอดมากๆนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้การเปลี่ยนแปลงเริ่มดีขึ้นนะครับเห็นหน้าเห็นหลังเห็นบรรยากาศที่ดีๆมีแนวทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับวันนี้จุดเด่นมากๆอยู่ที่การเงินรายรับดีมากๆเลยนะครับโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินจำนวนเยอะๆก็เปิดกว้างขึ้นมานะครับจุดที่ควรระวังเรื่องของสุขภาพนะครับฝากไว้เป็นแนวทางดูแลสุขภาพกันมากๆด้วยนะครับโอกาสต่างๆเริ่มเป็นจริงนะครับมีบรรยากาศใหม่ๆมีเรื่องดีๆหมุนเข้ามามีงานมีเงินมีความรักมีโชคมีลาภกำลังจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้มีการเริ่มต้นมีบรรยากาศของการงานที่ดีขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งที่มากขึ้นเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะครับมีการแข่งขัน มีอะไรที่ดีมากๆแต่ว่าจุดที่ควรระวังก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารมีอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสองไม้เท้านะครับสองไม้เท้าคือบรรยากาศดีวันนี้เริ่มต้นสดใสเรื่องของการงานนะครับมีการต้อนรับมีการที่เราจะได้รับตำแหน่งใหม่มีการที่จะได้เปลี่ยนแปลงบรรยากาศห้องทำงานที่ทำงานใหม่หรือไม่เพิ่มเติมขึ้นมาดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับมีตำแหน่งที่ดีเข้ามาในช่วงเวลานี้หรือไม่ก็จะมีอาชีพที่เพิ่มขึ้นนะครับบางคนทำอาชีพอย่างหนึ่งอยู่แล้ววันนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามาเป็นอาชีพสำรองอาชีพที่สองที่สามตามมาเพื่อความมั่นคงของชีวิตต่อไปด้วยนะครับเส้นทางของการเงินก็จะเปิดกว้างเข้ามามีเงินหมุนเข้ามาตลอดในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับโอกาสของความรักก็ยังมีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็น Devil นะครับ Devil คือตัวแปรที่สำคัญ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับแม้ว่างานของเราจะเยอะก็จริงเงินก็จะได้มาเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าจุดที่ควรระวังก็มีนะครับอาจจะมีงานบางส่วนบางอย่างที่ไม่ค่อยมีความโปร่งใสเท่าไหร่นักนะครับธุรกิจบางด้านบางอย่างที่เข้ามาพัวพันกับเราอาจจะไม่ค่อย สะอาดเท่าไหร่นักนะครับเป็นสีเทาๆบ้างอะไรบ้างมีความไม่จริงใจต่อกันอยู่ด้วยก็ต้องฝากไว้เป็นแนวทางพิจารณาด้วยนะครับจะทำสัญญาจะเจรจาตกลงธุรกิจใดๆก็ตามมานี่ขอให้มีความชัดเจนด้วยนะครับเรื่องของการเงินก็อาจจะถูกโกงเอาง่ายๆนะครับถ้าเผื่อว่าเราไม่ระมัดระวังนะครับวันนี้ประเด็นความรักอาจจะเจอคนที่มีปัญหาซับซ้อนไม่โปร่งใสเท่าไหร่นักด้วยนะครับอาจจะเกิดกรณีรักสามเศร้าให้ปวดสมองด้วยถ้าเผื่อว่าเราไม่ดูดีๆด้วยนะครับสุขภาพก็ยังเป็นสิ่งที่ควรระวังเหมือนกันนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็น เจ็ดไม้เท้านะครับโอกาสของการแข่งขันในเส้นทางของธุรกิจการงานก็ยังมีเข้ามานะครับพี่น้องชาววันอังคารครับท่านจะเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในการคัดเลือกการคัดสรรกฎเกณฑ์กติกาทั้งหลายทั้งปวงนะครับยังมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จจากการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดๆงานประจำหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็นเก้าเหรียญนะครับอ้าวเงินดีนะครับวันนี้มีโชคมีลาภมีการเงินที่หมุนเข้ามาตลอดนะครับพี่น้องสุภาพสตรีชาววัน อังคารนะครับวันนี้อาจจะสมัครใจพอใจที่จะพึ่งพาตัวเองใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองได้สบายๆมีเงินมีงานมีความสุขที่อยู่กับตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้สบายๆด้วยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดใน วันอังคารนะครับวันนี้การงานการเงินด้วยความรักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับงานมีงานใหม่เข้ามามีการเริ่มต้นมีการที่จะได้มีงานตำแหน่งใหม่สำคัญสำคัญขึ้นกว่าเดิมพัฒนาอาชีพต่างๆเติบโตต่อไปด้วยนะครับแต่ว่าจุดที่ควรระวังคือเรื่องของความไม่จริงใจต่อกันบ้างอะไรบ้างนะครับการคดโกงเรื่องของการเงินสุขภาพหรือไม่ก็อาจจะมีกรณีรักที่มีปิดบังกันบางเรื่องบางอย่างรักสามเศร้าให้ปวดสมองด้วยนะครับก็ต้องฝากไว้ไม่เกิดขึ้นจะดีกว่านะครับการแข่งขันวันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับแต่สุดท้ายพี่น้องชาววันอังคารมีแนวโน้มที่จะเป็นผู้ได้รับความสำเร็จจากการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพหรือว่าธุรกิจการงานใดๆก็ตามนะครับวันนี้มีโชคมีลาภมีการเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่า แนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้เริ่มมีจุดเด่นจุดดีจุดแข็งเข้ามาคือการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีๆขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินและยังมีโอกาสของคำว่าโชคลาภการหมุนเข้ามาของการเงินที่เกิดขึ้นมาจากการลงทุนการค้าขายได้ดีไม่น้อยด้วยนะครับแต่ว่าจุดที่ควรระวังก็ยังมีอยู่นะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโรต์ใบที่หนึ่งเป็นราชาถ้วยนะครับราชาถ้วยคือการที่เราจะได้สร้างเสริมกำลังใจการขอความช่วยเหลือการที่เราจะทำบรรยากาศดีๆให้มันเกิดขึ้นมาด้วยนะครับบางคนมีช่วงเวลาของการเดินทางการไปพบปะทายาทผู้ใหญ่การทำบุญการที่เราจะเติมตรงนั้นตรงนี้ให้มันดีขึ้นนะครับก็จะทำให้โอกาสต่างๆของท่านเริ่มดีขึ้นนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่ สองนะครับเป็น Temperance นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจแล้วนะครับพี่น้องชาววันพุธครับจาก สิ่งที่ไม่ค่อยดีทั้งหลายที่เราเจออยู่มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะครับงานที่มีปัญหางานที่ไม่มีความรุ่งเรืองขาดความก้าวหน้าหรือว่าเจอแต่อุปสรรคมาตลอดก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเส้นทางของการเงินก็จะมีเงินหมุนเข้ามาตลอดต่อจากนี้ไปนะครับโอกาสของความรักก็มีเข้ามานะครับมีความเข้าใจซึ่งกันและกันเปลี่ยนแปลงเป็นดีขึ้นนะครับจากการที่ว่าทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสามเหรียญมีโชคมีลาภนะครับมีโอกาสมีบรรยากาศดีๆในเรื่องของการเงินมีงานฟรีแลนซ์งานที่เราค้าขายงานลงทุนได้น้อยแต่ว่ามีผลประกอบการที่ดีเขาเรียกว่ามีเซนส์ด้วยสัญชาตญาณด้วยในการที่จะสร้างงานและก็สร้างเงินเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับมีงานหมุนเข้ามาตลอดและก็จะมีรายได้ตามเข้ามาไม่น้อยด้วยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาหรือว่าโอกาสทิศทางแนวทางรวมทั้งข้อแนะนำของพี่น้องที่เกิดในวันพุธเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นเจ็ดดาบนะครับเจ็ดดาบคือเรื่องของอุปสรรคที่เราต้องระวังนะครับพี่น้องชาววันพุธอาจจะเจอปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากคนคนบางคนที่มาสร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายดิสเครดิตของเราสร้างความเสียหายให้กับตัวเราด้วยนะครับก็ต้องฝากไว้ให้ระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธดวงของการเปลี่ยนแปลงจากจุดที่ไม่ค่อยดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินเป็นความรักนะครับโอกาสของท่านในการที่จะได้มีรายได้มีการเงินหมุนเข้ามาตลอดก็เปิดกว้างขึ้นมาการลงทุนทำธุรกิจต่างๆการค้าขายมีงานฟรีแลนซ์มีงานที่เราลงทุนน้อยๆแต่ว่ามีเงินหมุนเข้ามาตลอดก็จะเกิดกว้างขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับมีโชคมีเซนส์มีสัญชาตญาณในการที่จะสร้างโอกาสทางด้านของการเงินให้กับตัวเองด้วยนะครับสิ่งที่ควรระวังคือเรื่องของคนที่อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาให้กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องทรัพย์สินเงินทองเรื่องด้านชื่อเสียงหรือว่าด้านที่ทำให้เรารู้สึกว่าจิตใจมันแย่ลงนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีจุดสำคัญที่ควรระวังนะครับการที่เราอาจจะเจอปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นมาโดยที่เรา ไม่รู้ตัวมาก่อนด้วยนะครับแต่ว่าท่านยังมีดวงแข็งนะครับดวงมีจุดเด่นดวงที่มีพละกำลังที่มั่นคงขึ้นนะครับโอกาสที่จะยกระดับพัฒนาตัวเองโอกาสที่จะก้าวพ้นจากปัญหาทั้งหลายทั้งปวงไปสู่จุดที่มีความมั่นคงรุ่งเรืองขึ้นมาก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น Tower นะครับ Tower มาก่อนนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ Tower คือเหตุการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบปุบปับทันทีทันควันนะครับซึ่งเราไม่รู้ตัวมาก่อนเราควบคุมไม่ได้ในการในสถานการณ์บางอย่างที่มันมันขึ้นมาแบบรวดเร็วนะครับอันนี้ก็ฝากไว้พูดเป็นกว้างๆไว้ก่อนนะครับไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับเพียงแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าพี่น้องชาววันพฤหัสบดีต้องใช้ความระมัดระวังในการดำเนินชีวิตเพื่อความไม่ประมาทดีกว่านะครับมีสติมีการที่เราจะพร้อมรับมือหรือว่าก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้รวดเร็วขึ้นในสถานการณ์บางอย่างที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็น ดวงของจักรพรรดินะครับนี่ตัวแปรที่สำคัญนะครับมีดวงเข้มเข้มแข็งดวงของคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองที่พร้อมจะรับมือกับวิกฤตสถานการณ์ที่ไม่เคยดีทั้งหลายทั้งปวงไปสู่ความมั่นคงได้นะครับอันนี้โอกาสของท่านคือการก้าวพ้นจากปัญหาก้าวพ้นจากสถานการณ์ที่ไม่เคยดีไปพบกับความสำเร็จรุ่งเรืองขึ้นในเรื่องของการงานมีการเงินที่ร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมามีความรักที่สมบูรณ์มากๆด้วยนะครับอันนี้เป็นจุดแข็งมากๆสำหรับดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับอันนี้ก็คือทรัพย์สินเงินทองรายรับรายได้ดีจุดสำคัญก็อยู่นี้ตรงนี้ก็มีเงินเยอะนะครับมีรายได้มีความรับผิดชอบมีได้รับโอกาสมอบหมายให้ดูแลตรงนั้นตรงนี้งานดีเงินดีความรักสดใสสวยงามสมบูรณ์พร้อมนะครับอันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดของดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับทีนี้เราจะมาดูเรื่องของโชคลาภโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นดวงของไพ่พระสังฆราชขึ้นมานะครับอาตำแหน่งนี้ก็ดีคอยปกป้องรักษาชี้แนะนำแนวทางที่ดีให้ช่วยเหลือผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคบุญคุณบุญกุศลสร้างโอกาสให้กับท่านนะครับเป็นดวงที่คอยพยุงพี่น้องชาววัน พฤหัสบดีนะครับให้พ้นจากปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้ดวงของบุญกุศลอุปถัมภ์ค้ำชูสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเกื้อกูลให้ท่านได้รับความสำเร็จรวมทั้งดวงของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือเวลาเจอปัญหานะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของคนที่จะได้รับโอกาสในการเข้าพ้นจากปัญหาเรื่องสถานการณ์ที่ไม่เคยดีจุดที่มันไม่ค่อยมีความเรียบร้อยทั้งหลายทั้งปวงไปสู่จุดที่มีความมั่นคงนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับดวงของชาววันพฤหัสบดียังต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเพราะว่าอาจจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาทำให้ชีวิตของท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงปุบปับกระทันหันนะครับโอกาสของท่านคือการก้าวพ้นจากปัญหาได้พบกับความสำเร็จความมั่นคงความรุ่งเรืองงานดีเงินดีความรักสดใสสวยงามนอกจากนี้ยังมีบุญกุศลมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ชีวิตเปลี่ยนผัน แบบน่าอัศจรรย์นะครับอาจจะพ้นจากปัญหาได้สบายๆพลิกวิกฤตเป็นโอกาสมีความมั่นคงมีความร่ำรวยมีอะไรใหม่ๆหมุนเข้ามาแบบปาฏิหาริย์ก็อาจจะเจอได้นะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์เป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งนะครับเป็นราชา ไม้เท้านะครับราชาของความมั่นคงในเรื่องของการงานนะครับภาพรวมของการงานชาววันศุกร์ยังอยู่ในจุดที่เข้มแข็งได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นงานประจำเป็นผู้บริหารกิจการมีภาระหน้าที่เยอะๆอย่างไรก็ตามนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นลูกน้องนะครับยังมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จความมั่นคงในเรื่องของการงานตามบทบาทตามหน้าที่ของตนได้สบายๆอยู่ในช่วงวันนี้นะครับเป็นการเปิดวันสัปดาห์ใหม่เข้ามาด้วยความมั่นคงนะครับแต่นะครับต้องมีคำว่าแต่นะครับมาดูไพ่ทาโร่ใบที่สองเป็นแฮงแมนนะครับจุดหักเหก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะพลิกชะตาชีวิตของชาววันศุกร์ให้เปลี่ยนจากจุดที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่ณเวลานี้ไปสู่จุดใหม่ที่น่าอัศจรรย์หรือว่าเปลี่ยนแปลงแบบ แบบไม่น่าเชื่อก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงจากจุดที่ตกต่ำไปสู่จุดที่มันพุ่งสูงสุดๆเลยก็เป็นไปได้นะครับนี่คือการหักเหถึงทางที่มันหักข้อศอกไปเลยแบบที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับก็คาดหวังว่านะครับพี่น้องชาววันศุกร์คงจะมีการเปลี่ยนแปลงจากจุดที่มันตกต่ำล้มเหลวไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับยกระดับชีวิตแบบมั่นคงสูงสุดไปเลยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นดวงของ Wheel of Fortune นะครับนี่คือกงล้อของทรัพย์สมบัติของโชคลาภวาสนาของโอกาสดีๆที่จะหมุนเข้ามานะครับก็หวังว่าพี่น้องชาววันศุกร์นะครับจะพบการเปลี่ยนแปลงที่น่ามหัศจรรย์แบบนี้นะครับจู่ๆชีวิตของเราก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมามากมายงานเปลี่ยนแปลงมีงานใหม่ๆเข้ามาการเจรจาการตกลงการค้าขายการงานดีเยี่ยมนะครับจะคุยกับใครวันนี้ก็จะประสบผลสำเร็จเส้นทางของการเงินก็คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองเข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้รับโชคทางด้านของการเงินแบบมหาศาลเลยก็เป็นไปได้นะครับพลิกชีวิตแบบน่าอัศจรรย์นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในเส้นทางวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับก็แผ่เมตตาสวดมนต์ทำบุญสร้างกุศลเยอะๆเพื่อที่เราจะได้รองรับกับคำว่าโชคลาภที่มันเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนของโชคลาภโอกาสวาสนาทิศทางแนวทางหรือว่าข้อแนะนำเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็นสี่ไม้เท้านะครับคือโอกาสงานดีขึ้นการเงินดีขึ้นความรักดีขึ้นนะครับอันนี้คือการที่เราเพิ่มเติมขึ้นมามีโชคมีลาภมีบรรยากาศใหม่ๆที่กำลังจะสดใสสวยงามต่อไปนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้มีการพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตแบบน่าทึ่งมากมหัศจรรย์นะครับก็หวังว่าพี่น้องชาววันศุกร์คงจะพบการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่สำคัญนะครับการงานดีขึ้นมากๆการเงินดีเยี่ยมมีเงินหมุนเข้ามาตลอดความรักสดใสสวยงามลงตัวผ่านพ้นจากปัญหาผ่านพ้นจากวิกฤตทั้งหลายทั้งปวงไปพบกับความสำเร็จความมั่นคงความสมหวังนะครับรวมทั้งมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆเข้ามาตลอดด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้มีบรรยากาศที่ดีขึ้นนะครับเหตุการณ์ที่ไม่เคยดีจะมีการคลี่คลายมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันคาราคาซังอะไรที่มันคลุมเครือไม่ดีนะครับมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าความรักด้วยนะครับ บรรยากาศต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งนะครับเป็นสองถ้วยนะครับสองถ้วยคือโอกาสของความสมหวังมาก่อนนะครับเรื่องของความรักพี่น้องชาววันเสาร์ใครที่กำลังรอคอยความรักอยู่วันนี้มีแนวโน้มที่ดีที่ท่านจะได้พบกับคนรักของท่านเจรจาคุยกันตกลงกันเปิดหัวใจคุยกันได้วันนี้เข้าใจซึ่งกันและกันแบบดีมากๆด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็น หกดาบนะครับหกดาบคือการคลี่คลายสถานการณ์ที่มันตึงเครียดนะครับมันไม่เคยดีมันมีอุปสรรคมันคลุมเครือมันมีแต่ความมืดมนทั้งหลายทั้งปวงนะครับมีโอกาสที่จะสดใสสวยงามขึ้นเส้นทางเดินที่มันขรุขระก็จะค่อยๆราบเรียบขึ้นนะครับโอกาสที่ท่านจะผ่านพ้นปัญหาฝ่ามรสุมได้นะครับชีวิตของท่านก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับงานก็จะดีขึ้นคุยกันเข้าใจตกลงงานดีได้ใครที่รอคอยงานอยู่จะสมหวังคนที่มีโอกาสที่จะคุยเรื่องงานใหม่ๆเข้ามามีความรับผิดชอบใหม่ๆมีการเติบโตที่มั่นคงต่อไปด้วยนะครับเส้นทางของการเงินก็จะเปิดดีขึ้นมานะครับใครที่มีปัญหาการเงินไม่ค่อยมีความคล่องตัวไม่คล่องมือขาดเงินนะครับก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับเส้นทางของความรักก็อย่างที่หมอฮักบอกนะครับมีโอกาสที่จะพบเจอคนรักแก้ไขความเข้าใจซึ่งกันและกันใหม่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับเรื่องของสุขภาพก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับการรักษาให้ฟื้นฟูแข็งแรงได้นะครับนี่คือการคลี่คลายเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นหนึ่งไม้เท้านะครับการเริ่มต้นที่ดีขึ้นวันนี้เป็นการเริ่มต้นนะครับเป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เริ่มต้นการทำงานเริ่มต้นกิจการตรงนั้นตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่าสะสางงานที่มันค้างๆอยู่แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับวันนี้มีโอกาสดีมากๆนะครับเป็นวันที่เหมาะสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่เราต้องการนะครับความคาดฝันความปรารถนาแรงจูงใจทั้งหลายทั้งปวงที่มีวันนี้ก็ทุ่มเทลงไปแล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จต่อไปในอนาคตด้วยนะครับประการต่อมามาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นหนึ่ง หนึ่งถ้วยนะครับบรรยากาศดีโอกาสดีสิ่งดีๆกำลังจะหมุนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินเป็นความรักนะครับพี่น้องชาววันเสาร์นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้วันของการคลี่คลายเปลี่ยนแปลงจากเรื่องที่ไม่ดีไปสู่เรื่องที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินเป็นความรักหรือไม่เป็นเรื่องสุขภาพนะครับจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นวันนี้ความรักสดใสสวยงามมีโอกาสที่จะสมหวังด้วยนะครับเน้นไปที่ความรักพี่น้องมีโอกาสที่จะพบเจอกันคุยกันเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับรวมทั้งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตของท่านนะครับบรรยากาศใหม่ๆโอกาสใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆการค้าขายการที่จะมีงานเข้ามาในช่วงเวลานี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถเริ่มต้นได้นะครับรวมทั้งโชคลาภโอกาสดีๆก็กำลังจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักพยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะนะครับโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอความกรุณาขอให้ใช้วิจารณญาณดูควบคู่กันไปด้วยเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่เหมาะที่สุดไปปรับใช้กับชีวิตนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยความมุ่งหวังมีกำลังใจอย่างเปี่ยมล้นนะครับให้ได้พบกับความสำเร็จความมั่นคงความก้าวหน้ามีทรัพย์สินเงินทองมีความรักที่เข้าใจซึ่งกันและกันสมบูรณ์ดีด้วยทุกท่านทุกคนและก็มีสุขภาพกันดีด้วยนะครับสวัสดีครับ